นี่ยัง อันเป็นจังได ฮะ อันเป็นจังไดก็ ถามนี้ ไม่คิดจะนอนให้แม่เลยเหรอลูก พอคุณทุนหัวทุนกับมอมจอมเก่าเจ้าอุมาดูแมงกันเลย ไม่ต้องมาพูด อ่ะ เป็นอะไร นอนให้แม่หน่อยสิ ฮะ ห่วย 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 งึดเว้ย งึดเว้ย ไม่ต้องมาว่าเราดอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้อนร้อนร้อน กินนมไปหกขวดแล้วครับผมแต่คุณชายไม่ยอมนอนครับผม พอทุนคุณกับมอม อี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 ทำโทษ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  เป็นยังไง ฮะ เป็นยังไง เป็นจังไดก็ว่าอันเป็นจังไดก็ อันเป็นจังได ฮะ อามาศูนย์คักแถบอ่ะ อ่ะ นอนตั้งยี่สิบนาทีไม่ได้เหรอ สิไปอาบน้ำ <laughs> สิไปอาบน้ำ ได้ยินบ่ พอเอ้ยพอเอ้ย พอเอ้ยพอเอ้ย งึดคนเลยเว้ยเนาะ งึดคนเลยเว้ยเนาะ มาล้อกินนมกินนมกินนม กินนมเสร็จแล้วไม่นอน ดูสิ นี่ ตีมันก็นอ ตีขึ้นก็นอ เรามายกมา หนึ่งสองสามสี่ห้าพอละ บ๊ายบาย